โอเคครับ ก็สวัสดีนะผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการทำคลิปในคอมนะ โอ้ยชิบหาย ฟิลมาตั้ง 3-4 รอบ อะไรวะ อะไรวะ ก็ได้แหละครับ วันนี้ก็เปิดตัวคลิปแบบแปลกๆเหมือนเคยนะ ก็ไอตัวชะเลนไอตัวอี ก็คือว่าจะมาพูดคุยถึงเรื่อง การกลับ มาทำคลิป พูดถึงช่วงเวลาทางคลิปเหมือนเลย ไม่ได้กลับหรอก แต่ว่ามาบอกว่าการทำคลิปเนี่ยจะ แล้วแต่ถ้าอยากจะทำก็ทำในตอนนั้น เป็นคำพูดไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเลยวะ ก็แบบว่ามัน ส่วน แล้วก็จะเริ่มมาทำคลิปในคอมนะ เพราะว่า
หายไป
เริ่มพร้อมละ เริ่ม พร้อมในเรื่องหลายอย่างละ ก็ จากถ้าใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ โปเกมอนอยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ จะได้ Minecraft หรือว่าโปเกมอนใน GB โทรศัพท์ก็ได้ แต่ว่า ก็เหมือนเดิมยังตัดต่อไม่เป็นนะ เพราะว่ามันแต่ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในคอมก็อาจจะยัง ไม่ค่อยตัดต่อก่อนนะเนาะ ว่า มันก็หนึ่งก็บางครั้งอาจจะไม่ว่างเนาะ อะไรมาเนี้ย เรื่องอะไรงี้ก็พูดถึงการทำคลิปแล้วก็ไอ้นี่ไปแล้วเนาะ ว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็นะ ที่จริงก็มีคอมมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้เริ่มอัดสักทีไง
โอ้โห
ยังแบบกล้าๆกลัวอยู่ ว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
มันจะดีหรือเปล่า
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้อยู่ในการเก็บเลเวลนะ เก็บเลเวลกันอยู่
ที่เกาะแรกจนถึงเลเวล
ที่ยังเก็บเลเวลอยู่นะแต่ เนี่ย ก็คลิปนี้ก็มีมาบอกแค่นี้แหละ ก็แบบ มาบอกถึงเรื่องอะไรพวกนี้ที่ผมได้พูดกล่าวเอาไว้ก็ ถ้าพูดหรือเสียงไม่ชัดอะไรก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยคุ้นชินเลยอย่างนี้เท่าไหร่ ครับผม ก็คลิปนี้ก็ อาจจะประมาณนี้แหละนะ อย่างที่บอกไปก็คือ มือใหม่นะ มือใหม่ ยังเป็นมือใหม่อยู่ ยังอะไรยังไม่ค่อยมากนะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ ก็ เรื่องอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะเริ่มมาทำกันเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มพวกจะเป็น รีวิวรหัสนี้หรือว่าอีกรหัสหนึ่งหรือว่ามีหลายรหัสไม่ต้องห่วง หรือว่าเล่นแมปอื่นอะไรอย่างนี้นะ ไอ้นี่มันอยากใส่เดี่ยวจริงๆนะเนี่ย อาจจะมีทำมาบ้างเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เริ่ม อาจจะถ้าไม่ขี้เกียจก่อนนะ ก็คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ ผมมาพูดเรื่องแค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย